ซื้อขายที่ดินราคาหลักร้อยล้านขนาดเนี้ยจะบ้าเหรอฮะให้มานั่งคุยร้านข้าวแกงข้างทางเนี่ยนะ
ดูท่าแล้วเนี่ยลุงคงจะเป็นนายหน้าสิพาพวกผมไปดูที่เลยดีกว่า
เป็นนายหน้าภาษาอะไรเนี่ยฮะไม่ทำการบ้านมาเลยฉันอยากคุยกับเจ้าของที่ด้วยตัวเอง
เจ้าของที่เขาไม่อยากคุยกับพวกคุณหรอก
ไม่ฟุก คือฉันมาดูที่ดินแปลงนี้อะ
นี่แกคิดจะเป็นศัตรูกับพวกฉันอีกแล้วเหรอฮะที่ดินที่เนี้ยฉันติดต่อเจ้าของไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ซึ่งแขกก็น่าจะแพ้เหมือนเดิมอะ นี่เอมายแกแน่ใจนะว่าใช่ที่ดินผืนนี้เนี่ย
แน่ใจสิคุณทิพย์เขาส่งข้อมูลให้ฉันหมดแล้วผืนนี้แหละ
แถวนี้ก็น่าสนใจดีนะทำเลก็ดีเดินทางก็สะดวกตอนนี้แกติดต่อเจ้าของที่ไว้หรือยัง
ยังเลยฉันก็พาแกมาเดินหาเจ้าของที่เนี่ยแหละ
ต้องเสียเวลาอีกแล้ว เฮ้ยนั่นไงเดี๋ยวไปถามป้าคนนั้นดีกว่า ป้าครับ
เชิญนั่งก่อนค่ะ รับอะไรดีคะ
ฉันไม่ได้มาซื้อของหรอกป้า
ค่ะ แล้ว
ป้ารู้จักเจ้าของที่ดินผืนนี้ไหม
อ๋อ รู้จักค่ะ
คือฉันมาติดต่อซื้อที่ดินน่ะเจ้าของที่ดินเนี่ยบ้านเขาอยู่ตรงไหนเหรอ
ค่ะ อ๋อค่ะ งั้นขอป้าจดก่อนนะคะ พะโล้ไข่ดาวหนึ่ง กะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ
ป้า
ได้ค่ะ
ป้าคะ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวป้าไปส่งนะคะ
ป้า
ค่ะ
ฉันถามทำไมไม่ตอบเนี่ย
ค่ะค่ะ
ป้านี่พวกเรารีบอยู่นะป้ารีบบอกมาเลยว่าบ้านเจ้าของที่เขาอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ค่ะ
อ้าวป้าเมื่อกี้เนี่ยป้ายังบอกรู้จักอยู่เลยนะคะรีบๆบอกมาเลยเสียเวลาพวกฉัน
ทำไมป้าต้องบอกพวกคุณด้วยล่ะคะ
อ๋อ นี่ป้าอยากได้ตังค์ใช่ไหมคะ ฟุก
อ่ะนี่ป้าพูดได้ยัง
เก็บเงินของคุณไว้เถอะค่ะ ป้าไม่อยากได้
เรื่องมากแล้วนะป้าจะเท่าไหร่ว่ามา
เฮ้ยเฮ้ย รถใครอ่ะ เฮ้ยแก ยายนุชนี่ มันมาทำอะไรแถวนี้วะ
นี่อย่าบอกนะมันก็มาดูที่ดินที่เดียวกับเราเนี่ย
ยายนุช แกมาทำอะไรที่นี่ไม่ทราบ
ไม่ฟุก คือฉันมาดูที่ดินแปลงนี้อะ
นี่แกคิดจะเป็นศัตรูกับพวกฉันอีกแล้วเหรอฮะ
นี่ครั้งที่แล้วที่ฉันซื้อที่ดินตัดหน้าบริษัทแกไปเนี่ยแกจำไม่ได้เลยยายนุชนี่แกยังกล้าจะมาดูที่ดินที่เดียวกับเราอีก
นี่ ยายนุชฉันว่าแกเนี่ยนะรีบกลับไปดีกว่าเสียเวลาเปล่าๆที่ดินที่เนี้ยฉันติดต่อเจ้าของไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ซึ่งแกก็น่าจะแพ้เหมือนเดิมอ่ะ
ฉันไม่กลับ ถ้าเขายังไม่ตกลงขายให้พวกเธอเนี่ย ฉันก็มีสิทธิ์
นี่ถ้าแกจะไม่กลับเนี่ยมันก็เรื่องของแกนะแต่ขอบอกไว้เลยที่ดินผืนเนี้ยยังไงก็ตกเป็นของบริษัทฉันแล้วฉันกับฟุกเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นก้อนโต ส่วนแกอะ อย่าหวังเนาะ
อยากจะรอก็รอไปนะฉันว่าชาติหน้านู่นน่ะจะได้ซื้อ ไปไหมเรารีบไปซื้อที่ดินดีกว่า ปล่อยให้ยายนุชมันยืนโง่อยู่ตรงนี้แหละ นี่ไม้เร็วๆสิเดินชักช้าอยู่ได้
แป๊บนึงดิแก ฉันสงสัยว่าคนที่มีที่ดิน300 ล้านเนี่ยเขาต้องรวยขนาดไหนวะ
ฉันว่านะคนระดับเนี้ยเขาต้องนั่งเอาผาดไปกับซุปเปอร์คาร์มันแน่ๆเลยวะพนันกับฉันได้เลย
พนันกันเลยเหรอ
อ่ะนี่ลุง ผมไม่มีตังค์ให้หรอกนะไปขอตรงนู้นไป
หนูก็ไม่มีค่ะ
จะมาดูที่ผืนนี้เหรอ
นี่ลุงรู้ได้ไงว่าพวกเราจะมาซื้อที่ดินผืนเนี้ย
อ้าวก็เห็นมึงมองกันอยู่ถ้าสนใจอ่ะไปร้านข้าวแกงไปนั่งคุยกัน
ร้านยายป้านั่นน่ะนะนี่ซื้อขายที่ดินราคาหลักร้อยล้านขนาดเนี้ยจะบ้าเหรอคะให้มานั่งคุยร้านข้าวแกงข้างทางเนี่ยนะฉันไม่ไปหรอก
ดูท่าแล้วเนี่ยลุงคงจะเป็นนายหน้าสิพาพวกผมไปดูที่เลยดีกว่า
ไป
เออลุง สรุปที่ดินผืนนี้เนี่ยทั้งหมดไม่กี่ไร่
อ๋อแป๊บเดียวนะ
เป็นนายหน้าภาษาอะไรเนี่ยฮะไม่ทำการบ้านมาเลยนี่อย่าบอกนะคะว่าเป็นนายหน้าเพราะหวังแค่ค่าคอมอย่างเดียว ฉันไม่คุยกับลุงแล้วฉันอยากคุยกับเจ้าของที่ด้วยตัวเอง
เจ้าของที่เขาไม่อยากคุยกับพวกคุณหรอก
นี่ลุงกักเหรอครับลุงไม่ได้ค่านายหน้าสิ เอางี้เดี๋ยวผมให้1,000ลุงพาผมไปหาเจ้าของที่นะ
เก็บเงินไว้เถอะผมไม่เอาเงินพวกคุณหรอก
โอ๊ยเรื่องมากจริงเลยลุงไปไหนก็ไปปะ
ไปแล้วไปเดี๋ยวเรื่องเนี้ยผู้ฉันจัดการเองไม่ต้องพึ่งลุงหรอก ไป เจอแต่คนแก่แบบนี้ แทนที่เราจะได้ไปซื้อที่อื่นต่อ เนี่ย ดูดิเป็นนายหน้ายังขี่จักรยานอยู่เลย ไม่ลงทุนซะเลย ไปดีกว่ายังไง เสียเวลากับมันมานาน ตรงนี้เหมือนจะเห็นมีคนอยู่
ลุงคะลุงคะ
ว่าหนู
คุณลุงรู้จักเจ้าของที่ดินแปลงนี้ไหมคะ
อ๋อหนูสนใจเหรอ
อ๋อใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวลุงพาไปดูที่
ขอบคุณนะคะ
ไปเลย
ค่ะคุณลุง
ใช่หมดเลย
ที่ทำเลดีมากเลยนะคะเนี่ย
ที่แรกลุงก็ไม่ขายหรอก เห็นหนูสนใจอะ ลุงก็จะขายให้ สวยไหม
สวยมากเลยค่ะลุง
ได้แล้วจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาตามนั้นนะหนูไปแกล้งเจ้านายหนูได้เลย
ขอบคุณมากนะคะคุณลุง
นี่ลุง บอกผมมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าคุณสมศักดิ์อยู่ที่ไหน
นี่รู้จักชื่อเจ้าของที่แล้วเหรอ
ก็ใช่นะสิ พวกฉันไม่ได้โง่นะ ไปถามคนแถวนี้มา พวกฉันเนี่ยฉลาดอยู่แล้ว บอกมาเลยนะลุง นี่ ยิ้มอะไรอ่ะ
รีบๆบอกมาสิพวกฉันเสียเวลาเดินหาตั้งนานแล้วเนี่ย
ฉันนี่แหละสมศักดิ์เจ้าของที่ที่พวกเธอตามหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุง เดี๋ยวก่อนนะ คือลุงที่ปั่นจักรยานเก่าๆ แล้วก็มีแค่สำเนาเอกสารจากโฉนดที่ดินของเจ้าของที่เนี่ยนะ จะมาอ้างตัวว่าตัวเองเป็นเจ้าของที่ดิน
นั่นน่ะดิที่ดิน300 ล้านนะลุงสภาพแบบลุงเนี่ยนะบอกใครใครเขาจะเชื่อฮะ โอ้โหดูสภาพดิ
เอานี้ไปดู
โฉนดเหรอ ไหนดูสิ
นายสมศักดิ์
เออ นี่แหละลุงสมศักดิ์
ชื่อเดียวกันเลย คุณลุงจริงด้วย คุณลุงครับพวกเราขอโทษนะครับ คืนโฉนดครับคุณลุง
คือเราสองคนไม่รู้จริงๆค่ะ คิดว่าลุงเป็นแค่นายหน้าขายที่ดินนะคะ ก็เลยทำตัวแบบนั้นไปหนูขอโทษนะคะไม่ได้ตั้งใจล่วงเกินเลยค่ะลุง
ขอโทษนะครับ
ก็ต้องขอโทษฉันหรอกฉันขายที่ให้หนูคนนี้ไปแล้ว
อีนุช
สมน้ำหน้าพวกเธอสองคนนะพวกเธอทำกริยามารยาทต่ำเอง
คุณลุงคะ คิดเรื่องนี้ใหม่ได้ไหมคะ คือที่ผืนนี้มันสำคัญต่อพวกหนูมาก มันส่งผลถึงการงานของพวกหนูเลยนะคะลุง
ใช่ครับคุณลุง
นะคะ เรามาคุยกันใหม่เถอะนะคะ
ขอร้องนะครับ
ไม่ ฉันขายแล้ว และไม่มีทางเปลี่ยนใจด้วย
พวกเธอสองคนเลิกมองคนจากภายนอกได้แล้วนะ คนที่เขามีจริงๆเนี่ย เขาไม่จำเป็นต้องอวดหรอก
หนู เราไปคุยธุระต่อที่อื่นดีกว่าไป
ค่ะ
คุณสมศักดิ์ครับ กลับมาคุยกันก่อนสิครับ ทำไงดีไหม
ไม่รู้ แกเห็นสายตาที่นุชมองฉันเมื่อกี้ไหมโอ๊ยหมั่นไส้มันอุตส่าห์เดินหามันทั้งวัน ร้อนก็ร้อนนะแก
ปวดหัว
ร้อนแล้วหนูกินน้ำแข็งใสกันก่อนไหม
ฮะ
พี่ป่ามันใช่เวลาไหมเนี่ย
โอ๊ย ร้อนหนักกว่าเดิมอีกทีนี้
พี่ไม้
แก
คุณทิพย์ฆ่าเราแน่เลยวะ
เออดิ
ปิดดีลนี้ก็ไม่ได้
เอาไงดีวะ ค่าคอมเดือนนี้ยังไม่ได้เลยอะ โอ้ แกเอาไงดีอะ
เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บอย่างนี้ถึงจะถูกใจฉัน
โอ้โหใส่พริกเยอะขนาดนี้จะกินได้เหรอ
กินได้สิ
ฟุกแกปล่อยให้แม่ของแกทำแบบนี้กับพี่ได้ยังไงอะใส่พริกเยอะขนาดนี้ใครจะไปกินได้
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
ปะปีคะ จะให้แม่คุณอะมาทำอย่างนี้กับพวกเราได้ยังไงอะคะไม่ยอมนะคะ
ใจเย็นก่อนนะพี่ทิพย์เดี๋ยวผมจัดการให้
เดี๋ยวมาแล้วครับ ครบแล้วนะครับ
ค่ะ เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บอย่างนี้ถึงจะถูกใจฉัน ยังเผ็ดไม่พอ อ้าวหมดแล้วเหรอ มันต้องเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บอย่างนี้แหละ อืม
โอ้โหใส่พริกเยอะขนาดนี้จะกินได้เหรอ
กินได้สิ พ่อค้าขอพริกเพิ่มหน่อยสิ เอามาเยอะๆเลยนะ เอามานี่เลย ไม่ต้องเสียเวลา เอาไปหมดถุงนี่แหละ
ถึงแล้วครับ ร้านนี้แหละครับที่ผมจะพาไปเลี้ยงในวันนี้
แค่ร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดานี่นะคะ ผมจะน่ากินตรงไหนเลยอ่ะ นี่ขบี วันเกิดพี่สาวมาทั้งทีอ่ะคุณจะพามาเลี้ยงแค่นี้เองเหรอคะ
ร้านนี้อร่อยมากเลยนะ หรือว่าคุณจะไม่กิน
อุ๊ยไม่เอาค่ะ กินก็ได้อ่ะ
รีบไปเลยครับผมให้คุณแม่มารอสั่งก๋วยเตี๋ยวไว้ละ ไปเถอะดี คุณแม่ครับทำไมคุณแม่ทำแบบนี้ ผมบอกให้คุณแม่สั่งรอไว้ก่อน ไม่ใช่คุณแม่กินแบบนี้
ก็แม่หิวนี่
ก็ผมบอกคุณแม่แล้วไม่ใช่เหรอครับว่าวันนี้เป็นวันเกิดพี่ทิพย์อ่ะคุณแม่ทำแบบนี้ได้ไง
ก็แม่บอกแล้วไงว่าแม่หิวก๋วยเตี๋ยวอ่ะถ้าสั่งมานานอ่ะเส้นมันก็อืดมันไม่อร่อย
ฟุกคะ การที่แม่คุณทำแบบเนี้ยมันไม่ให้เกียรติแล้วก็ไม่เห็นหัวกันเลยนะคะ คุณควรรู้จักบอกแล้วก็สั่งสอนแม่คุณบ้างให้มีมารยาท
ไม่มีมารยาทยังไงพวกเธออยากมาช้าเองอ่ะช่วยไม่ได้
ยี่ไม ฉันว่านะแกต้องให้แฟนของแกอะจัดการแม่ของมันให้หลาบจำเลยนะ
ฉันไม่ยอมนะคะฟุกคุณต้องทำอะไรสักอย่าง
โอ้ย นี่มันจะอะไรกันนักกันหนาเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะ ก๋วยเตี๋ยวเหลือตั้งเยอะแยะมานั่งกินด้วยกัน
ฟุกแกปล่อยให้แม่ของแกทำแบบนี้กับพี่ได้ยังไงอะใส่พริกเยอะขนาดนี้ใครจะไปกินได้
อ้าว กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
ปีคะ จะให้แม่คุณอะมาทำอย่างนี้กับพวกเราได้ยังไงอะคะไม่ยอมนะคะ
ใจเย็นก่อนนะพี่บี ใจเย็นก่อนนะพี่ทิพย์เดี๋ยวผมจัดการให้ นี่แม่ครับแม่ทำแบบนี้แม่ไม่ไว้หน้าผมเลยนะ ไมค์เขาเป็นเมียผม แม่ก็ควรให้เกียรติเขากับครอบครัวเขาด้วย เข้าใจไหมครับแม่
ให้เกียรติเหรอ เมียแกแล้วก็พี่เมียแก รู้จักคำว่าให้เกียรติด้วยเหรอ อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูก
แม่ ปอกผลไม้ผมหน่อยสิ
หนูอยากกินเหรอลูก
แม่ปอกเสร็จแล้วก็ฝากเข้าไปในบ้านให้ด้วยนะครับ ตามนี้นะครับ
เอ้าจะไปไหนกันเหรอลูก
คือเราจะไปหาอะไรกินข้างนอกอะครับ
ใช่จ้ะอ๋อแม่หนูฝากตะกร้าผ้าไว้แล้วนะ อยู่ตรงที่แม่ซักผ้าประจำอ่ะ หนูฝากหน่อยของหนูกับฟุกจ้ะทั้งคู่เลยอ๋อแล้วก็จานข้าวของเมื่อเช้าอ่ะลืมอ่ะแม่โทษทีนี่ต้องรีบออกไปแล้วอะจ้ะฝากด้วยนะ
เสื้อผ้าของเธออะเธอควรจะซักเองนะ
ปี พูดหน่อยสิคะ
เนี่ยแม่ครับ คือเสื้อผ้าของมายมันก็ไม่ได้เยอะอะไร ส่วนใหญ่ก็เป็นเสื้อผ้าผมเนี่ยแหละครับ แม่ก็ซักให้หน่อยเถอะครับ
แต่ว่า
เรื่องแค่นี้เอง แม่ก็อย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่หน่อยเลยครับ ไปเลยครับ หิวแล้วเนี่ย
ฝากด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ ของกิ๊กก็อยู่หน้าห้องค่ะ
แม่ขอถามแกหน่อยเถอะฟุก ว่าเมียแกอะและครอบครัวเขาอะ เคยให้เกียรติและเห็นหัวแม่บ้างไหม ตลอดเวลาที่เข้ามาอยู่ในบ้านอะ เห็นแม่เป็นหัวหลักหัวตอ ใช้แม่ทำโน่นทำนี่ เห็นแม่เป็นคนใช้ แต่ถึงอย่างนั้นน่ะ แม่ก็อดทน ไม่เคยบ่นไม่เคยว่า เพื่อความสุขของลูก แล้วลูกล่ะ เคยคิดถึงหัวอกแม่บ้างไหม
โอ๊ยฟุกนี่ แม่คุณจะบ่นอะไรนักหนาฮะน่ารำคาญพูดมากอยู่ได้
พอได้แล้วมายคุณจะหยุดพูดแบบนี้ได้ละ เดี๋ยวก่อนสิครับแม่ ผมขอโทษนะครับ ผมจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเราสองแม่ลูกอีกแล้วนะ
ที่ลูกขอโทษแม่เพราะลูกสำนึกได้จริงๆ หรือว่ากลัวไม่มีใครรับใช้ลูกกับเมียกันแน่
ไม่ใช่แบบนั้นครับแม่ ผมสำนึกผิดจริงๆ ผมขอโทษนะครับ
ต่อจากนี้พวกเธอสองคนจะไม่มีวันทำแบบนี้กับฉันได้อีก
แม่
ไม่เป็นไรนะคะบ๊อบบี้เราย้ายไปอยู่ข้างนอกก็ได้ค่ะมายจะดูแลคุณเองคุณไม่ต้องห่วงเลยนะคะมายจะกินข้าวก่อนคุณด้วย โอเคนะแบบนี้นะ นะคะ
พอหรือไม่
ไอ้ฟุกฟุก จะทำยังไงดีอะยายไม ไม่เป็นไรนี่ไมแค่ผู้ชายคนเดียวหาใหม่ก็ได้มากลับกันเถอะ
เดี๋ยวสิครับยังไม่จ่ายเงินเลย
นี่ กินก็ไม่ได้กิน ต้องจ่ายให้อีกเหรอ เท่าไหร่
1,250 บาท
ก๋วยเตี๋ยวสี่ชามแค่เนี้ยทำไมถึงแพงจังเลยล่ะ
ค่าก๋วยเตี๋ยว250ที่เหลือค่า
โอ๊ย ยายไม้จ่ายไปสิ
พี่ดีบอกก่อนพี่
สแกนจ่ายค่ะสแกน QR มาเลยค่ะเลขติดกับกรอบกับกับ โทรศัพท์ไหนเนี่ย
ไปเรียกรถรอนะ
QR code QR code